ปีแบบนี้นะคะ หลายคนก็คิดแผนที่จะไปเที่ยวทำบุญกันนะคะ
ค่ะเนาะ
ทำบุญมูเตลูถามเรือนขวัญ
อืม ค่ะ
คิดว่าไปทำบุญที่ไหนไปมูที่ไหนแล้วมันปังบ้าง
ไปมูที่ไหนแล้วปังเหรอ ก็ไปมูกับแม่ดิฉันเองนี่แหละค่ะไหว้เช้าไหว้เย็นขอเช้าขอเย็นเดี๋ยวตอนเช้าก็ให้มา100เดี๋ยวตอนเย็นก็ให้มา200อู้สบาย
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ ก็ดีนะคะ แต่ว่าสำหรับคนนี้ค่ะ น้องญดาค่ะเขาบอกว่าที่ชีวิตเขาปังเนี่ยเพราะว่าเขาไปมูเตลูที่เขาพนมรุ้ง
เออเลิศนะอันเนี้ย
จังหวัดบุรีรัมย์เลยคุณผู้ชมนะคะ สาวญดาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเมื่อต้นปีได้มีโอกาสไปงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งค่ะ แต่งองค์ทรงเครื่องเป็นพระแม่ในตำนานเลยคุณผู้ชมสวยไหมสวยนะ
ค่ะ สวยนะ
นี่ไม่ได้เล่นละครนี่ออกงานคุณผู้ชม
โอ้โหจัดเต็ม
แล้วลองตั้งจิตอธิษฐานขอพร ปรากฏว่าไม่ทันจะลงเขาคุณผู้ชม สิ่งที่ขอไว้สำฤทธิ์ผลค่ะ น้องญดาเลยตั้งใจว่าจะกลับไปรำถวายท่านแล้วนั่งเสลี่ยงแบบนี้เลย ส่วนเรื่องแฟนญดาบอกเลยนะคะ
นี่
ว่าหมอดูทุกคนรวมไปถึงแม่ของญดาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เขาบอกว่ายังไงล่ะ
ดวงเธอนั้น
อืม
ถ้าหากเจ้าอยากเป็นซูเปอร์สตาร์
นี่
ห้ามเปิดเผยเรื่องความรักห้ามแง้ม ห้ามเผย ห้ามแบบแบไตห้ามพูดทั้งนั้น
นี่มันดวงซุปตาระดับประเทศนะเนี่ยห้ามเปิดเรื่องความรักเนี่ย
อุ้ยมันจริงไหมญดาลูกฟังเสียงหน่อยค่ะ
คุณแม่บอกว่าความรักของหนูพูดไม่ได้แบบเปิดเผย
อ๋อแสดงว่าถือเคสว่ามีความลับห้ามเปิดเผย
ห้ามเปิดเผย คือถึงตอนนี้จะมีหรือไม่มีหนูก็ไม่กล้าพูดอะไรทั้งนั้น เพราะว่าถ้าหนูพูดไปปุ๊บก็อาจจะแบบไม่มีหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมีอยู่แล้วแล้วพูดไปก็อาจจะแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คือเรียกว่าเปิดเผยไม่ได้